Hello everyone, welcome to English class with Teacher จ๋อม หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ ในการที่เราจะบอกใครทำอะไรนะคะ วันนี้คุณครูมีภารกิจให้เด็กๆทำนั่นก็คือให้เราเอาคำศัพท์มาคนละหนึ่งคำค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า sit down แปลว่านั่งลงนะคะ ให้เรานำคำศัพท์นี้มาเสนอ teacher นะคะ โดยการที่บอกคำศัพท์ แล้วไปบอกผู้ปกครองหรือบอกเพื่อนๆข้างๆเรา ให้บอกว่านั่งลงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ กรุณานั่งลงเป็นภาษาอังกฤษ อย่างเช่นคำว่า sit down please อย่างนี้เป็นต้น ซึ่ง teacher มีตัวอย่างให้ดูตามนี้เลย
Hello, my name is Teacher หนิง วันนี้ครูหนิงนะคะจะมานำเสนอคำว่า be quiet
อะไรเอ่ย
เอ๊ะเด็กๆ ได้ยินเสียงใครไหมคะ
ทำยังไงเนี่ยเพื่อนอีฟ
เอ๊ะมาค่ะ มาดูกันค่ะ เสียงใคร
อันนี้เราต้องทำยังไงเอ่ย
ทำยังไงอ่ะ ครูอีฟครูชมพู่
กด
be quiet please นักเรียนทราบหรือยังคะคำว่า
ค่ะ
be quiet หมายความว่าอะไร be quiet please แปลว่า กรุณาเงียบๆหน่อยค่ะ ได้หนึ่งคำแล้ว เดี๋ยวไปเจอคำต่อไปกันนะคะ บ๊ายบาย
Hello, my name is ชมพู่ วันนี้คุณครูจะมาเสนอคำว่า hands up เด็กๆรู้ไหมคะคืออะไรเอ่ย hands up คือยกมือขึ้น เราจะให้คุณครูอีฟยกมือกันไปเลยค่ะ Hello. Hands up please. เก่งมากค่ะ
ค่ะหลังจากที่เด็กๆ ได้ดูตัวอย่างแล้วนะคะ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอของตัวเองนะคะ มาให้ teacher ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปแล้ว บ๊ายบาย